สำหรับในหน่วยที่สองของบทนี้ค่ะ เราจะมาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ในด้านของกฎหมายและข้อบังคับที่เกี่ยวข้องกับธุรกิจตัวแทนการเดินทางกันค่ะ สำหรับกฎหมายและข้อบังคับที่เกี่ยวข้องกับธุรกิจตัวแทนการเดินทางนั้น เราจะเห็นได้ว่าในปัจจุบันเมื่อมีการทำธุรกิจตัวแทนการเดินทางเกิดในเรื่องของความแพร่หลายในเรื่องของการทำธุรกิจ ตลอดจนการประกอบธุรกิจอะค่ะ มีลักษณะเฉพาะที่ให้บริการนักท่องเที่ยว ในเรื่องของการรับชำระเงิน การอำนวยความสะดวกในการท่องเที่ยว เพราะฉะนั้นก็จะมีกฎระเบียบหรือกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับข้อบังคับในธุรกิจตัวแทนการเดินทาง ที่จะควบคุมธุรกิจ ซึ่งมีความสำคัญเพื่อป้องกันในเรื่องของการแก้ไขปัญหาในด้านของ ธุรกิจในเรื่องของการให้บริการ ในลักษณะของการที่เอาเปรียบนักท่องเที่ยว หรือในลักษณะของการป้องกันธุรกิจตัวแทนการเดินทางนอกจากนี้ในด้านของการประกอบธุรกิจตัวแทนการเดินทางค่ะ จะต้องมีมาตรการที่สำคัญ และมีจริยธรรมในการดำเนินธุรกิจมากขึ้น การให้บริการนักท่องเที่ยวค่ะ ทั้งในประเทศและต่างประเทศ หน่วยงานภาครัฐจึงมีความจำเป็นที่จะต้องเข้ามาควบคุมธุรกิจนำเที่ยวหรือธุรกิจตัวแทนการเดินทาง โดยมีมาตรการกฎหมายเพื่อรองรับในเรื่องของการให้บริการรวมถึงมีการใช้อำนาจหน้าที่ดังกล่าว ได้แก่พระราชบัญญัติธุรกิจนำเที่ยวและมัคคุเทศก์ค่ะ สำหรับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับการควบคุมธุรกิจนำเที่ยวตามกฎหมายฉบับนี้ค่ะ จะประกอบไปด้วยคณะกรรมการธุรกิจนำเที่ยวและมัคคุเทศก์ที่มีหน้าที่ในการกำหนดนโยบาย มาตรการ การดำเนินการตามที่พระราชบัญญัตินี้กำหนดไว้ นายทะเบียนธุรกิจนำเที่ยวและมัคคุเทศก์ค่ะ จะทำหน้าที่ในเรื่องของการกำกับดูแล สำนักทะเบียนธุรกิจนำเที่ยวและมัคคุเทศก์ค่ะ จะมีหน้าที่ มีอำนาจในการออกใบอนุญาต การสั่งพักใช้ใบอนุญาต รวมถึงการเพิกถอนใบอนุญาต และกฎหมายอื่นๆ ตามที่กำหนดค่ะ พระราชบัญญัติธุรกิจนำเที่ยวและมัคคุเทศก์ค่ะ ได้มีการบัญญัติเกี่ยวข้องกับการขอใบอนุญาต การทำหน้าที่รวมถึงข้อควรปฏิบัติต่างๆ และมาตรการในการลงโทษทั้งทางปกครองและอาญา ซึ่งในบทนี้ค่ะ เราสามารถสรุปตัวอย่างกฎหมายที่เกี่ยวข้องได้ดังนี้ อันดับแรกเลยค่ะ พระราชบัญญัติธุรกิจนำเที่ยวและมัคคุเทศก์ค่ะ กำหนดให้ผู้รับใบอนุญาตค่ะ ในการประกอบธุรกิจนำเที่ยวนั้น ประกอบด้วยสองประเภท คือในรูปแบบบุคคลธรรมดาและนิติบุคคลค่ะ ซึ่งในการขอใบอนุญาตครั้งนี้จะต้องมีเงื่อนไขตามที่กฎหมายกำหนด นั่นคือการที่ต้องมีสัญชาติไทย มีอายุไม่ต่ำกว่า สิบแปด ปี มีภูมิลำเนาที่อาศัยอยู่ในราชอาณาจักรไทยค่ะ และที่สำคัญเลยค่ะ ไม่ได้อยู่ระหว่างในเรื่องของการสั่งพักใช้ใบอนุญาต ในขณะเดียวกันค่ะ ใบอนุญาตประกอบธุรกิจนำเที่ยว หรือใบอนุญาต มัคคุเทศก์ จะเป็นใบอนุญาตที่จะต้องอยู่ในระยะเวลาตามที่กฎหมายกำหนดค่ะ นอกจากนี้ค่ะ กฎกระทรวงได้อนุญาตให้เกิดการประกอบธุรกิจนำเที่ยว และได้กำหนดใบอนุญาตที่สามารถขอใบอนุญาตได้ สี่ ประเภทค่ะ ประเภทที่หนึ่งค่ะ ใบอนุญาตธุรกิจนำเที่ยวเฉพาะพื้นที่ ซึ่งใบอนุญาตนี้ค่ะ เป็นใบอนุญาตสำหรับการประกอบธุรกิจนำเที่ยวในจังหวัดใดจังหวัดหนึ่งที่ระบุไว้ ประเภทที่สองค่ะ ใบอนุญาตธุรกิจนำเที่ยวประเภทในประเทศ เป็นใบอนุญาตสำหรับการประกอบธุรกิจนำเที่ยวภายในราชอาณาจักรค่ะ สำหรับใบอนุญาตประเภทที่สามค่ะ เป็นใบอนุญาตนำเที่ยวต่างประเทศค่ะ สำหรับการประกอบธุรกิจนำเที่ยวโดยการนำนักท่องเที่ยวเดินทางจากต่างประเทศเข้ามาท่องเที่ยวภายในราชอาณาจักรค่ะ และประเภทสุดท้ายค่ะ ประเภททั่วไปสำหรับการประกอบธุรกิจนำเที่ยวภายในราชอาณาจักรไทยหรือนอกราชอาณาจักรค่ะ ในการเสนอขายรายการนำเที่ยวค่ะ สำหรับการเสนอขายรายการนำเที่ยวในส่วนของ พระราชบัญญัติธุรกิจนำเที่ยว ได้ระบุในส่วนของการเสนอขายรายการนำเที่ยวตามกฎหมาย จะมีการกำหนดให้จัดทำเอกสารหรือโฆษณาประชาสัมพันธ์ที่เกี่ยวข้องกับรายการนำเที่ยว มีกฎหมายคุ้มครองที่ระบุให้มีรายละเอียดตามที่กฎหมายกำหนด ยกตัวอย่างเช่น ชื่อผู้ประกอบธุรกิจนำเที่ยว สถานที่ประกอบธุรกิจนำเที่ยว เลขที่ใบอนุญาตประกอบธุรกิจนำเที่ยวค่ะ ระยะเวลาที่ใช้ในการนำเที่ยว รวมถึงในโปรแกรมการท่องเที่ยวจะต้องมีการระบุค่าบริการ และวิธีการชำระค่าบริการ ลักษณะประเภทของยานพาหนะที่ใช้ในการเดินทาง จุดหมายปลายทางที่แวะพัก รวมถึงสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆที่ถูกระบุไว้ในโปรแกรมท่องเที่ยว จำนวนครั้งของการแวะพัก หรือจำนวนของมัคคุเทศก์ในการให้บริการนำเที่ยวค่ะ ซึ่งข้อมูลเหล่านี้ค่ะจะมีกฎหมายหรือตัวพระราชบัญญัติธุรกิจนำเที่ยวระบุไว้อย่างชัดเจน นอกจากนี้ในพระราชบัญญัติธุรกิจนำเที่ยวค่ะ ได้มีมาตรการในการลงโทษการประกอบธุรกิจนำเที่ยวและมัคคุเทศก์ในกรณีที่ผู้ประกอบธุรกิจนำเที่ยวทำผิด ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการกระทำผิดในด้านของการลงโทษ การ ลงอาญารวมถึงการใช้มาตรการทางการปกครอง ยกตัวอย่างเช่น การพักใช้หรือการเพิกถอนใบอนุญาตจากผู้ประกอบธุรกิจนำเที่ยว โดยตามที่กฎหมายกำหนดค่ะ ในขณะเดียวกันผู้ประกอบธุรกิจนำเที่ยวจะต้องรับผิดทางอาญาไว้ในฐานความผิดยกตัวอย่างค่ะ ความผิดฐานประกอบธุรกิจนำเที่ยวที่ไม่ได้รับใบอนุญาต ความผิดฐานไม่แสดงใบอนุญาตในธุรกิจนำเที่ยว รวมถึงความผิดในฐานของการขายโปรแกรมหรือสินค้าทางการท่องเที่ยวที่โฆษณาเกินจริงค่ะ ซึ่งสิ่งเหล่านี้ค่ะจะเป็นในเรื่องของการปกป้องในทั้งธุรกิจนำเที่ยวและตัวนักท่องเที่ยว